สวัสดีครับ
เมนูน่าเบื่อมาอีกแล้ว
เมนู <laughs> น่าเบื่อของพ่อกับแม่ แต่เป็นเมนู
โปรด
โปรดของลูกชายครับ
สดไหม อย่าเล่น
โอ้อย่าอย่าเล่นครับ
มันกินไม่ได้มันขมมันคันมือ
เอาออกไป
ก็เดี๋ยวเมาออกเอง วางไว้ข้างๆจานนี่
ไม่กินนี่
โอเคมาแล้วครับ
เอามันออกไป
โอเคครับ เป่าเป่าอย่าเพิ่ง เราอยู่ที่
โอเคเดี๋ยวป้าคุกก่อน
ซันตาเฟ่
เดี๋ยวไม่ทัน
เซ็นทรัลขอนแก่นครับ
ทำอะไร
ครับ
อย่าเล่นนะมันสกปรกนะ
อยากกิน
อยู่นี่นะ
กระปุก
ถ้าเล่นเนี่ย มาทิ้งไว้นี่นะไม่เอาไปด้วยนะบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ก็มีชามะนาวส่วนตัวแล้วครับ เมนูเดิมๆนะ นี่ครับชามะนาวเหยื่อ โอ้โหตาล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกโอ้กินของโปรดครับ ไม่ได้กินมา กี่เดือนแล้ว
หกสิบหก โอ้ น้องกินตั้งหลายปีแล้วตอนเด็กๆก็กิน ตอนนี้ก็ยังกินอีก
ชอบมากเลยนะครับ เมนูโปรดเขาครับ เมนูโปรดไปครับ ดูเขากินครับ อร่อยไหมอ่ะเยี่ยมยังไง เยี่ยมยังไงบอกเพื่อนๆ โอ้โห เยี่ยมมากเลย ดูครับ น่ากินมากเลยครับ
อ้วนเอาข้าวโพดไหม
สาขานี้
ไม่เอา เอาข้าวโพด
สาขานี้เขาให้
อ๋อ
เอา
เขาให้น้ำเยอะมากเลยครับ
น้อยมากข้าวโพดอ่ะ
สม
เอา
มีไม่กี่ชิ้นเอง
หวานนะข้าวโพดอะ ชิมรอ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยนะป๊า
โอ้เมนูถูกใจครับ
ได้ไหมข้าวโพด ได้ไหม
น่าจะกินตั้งนานแล้ว อร่อยมากเลย
อ่ะดูนี่
ครับ สวัสดีค่ะ อ่ะบ๊ายบาย
ผมไปเล่นเครื่องแม่
กล้องเธออ่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ